น่าชื่นชม ตั๊กบงกช ผุดโปรเจกต์อยากทำ YouTube ที่ให้ประโยชน์กับคนอื่น เรียกว่าเป็นหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ความสามารถเก่งรอบด้านจริงๆค่ะสำหรับนักแสดงสาวตั๊กบงกชที่ช่วงพักหลังๆจะเห็นเจ้าตัวในโลกออนไลน์มากขึ้น เพราะเธอออกมาลงคลิปโมเมนต์น่ารักให้แฟนๆได้กดไลค์อยู่ตลอด ล่าสุดสาวตั๊กได้ผุดไอเดียอยากทำ YouTube เป็นของตัวเอง แต่เน้นสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นด้วย โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าเราอยากทำ YouTube เพราะเห็นยอดคนดูเยอะ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ทำแบบได้เงินนะคะ ตั๊กก็ขอคุณบุญชัยว่าอยากทำแนวครอบครัว เขาไม่อยากให้ลูกชายทำ และตัวคุณบุญชัยก็ไม่อยากทำกับตั๊ก ความนิสัยเราก็แอบเสียดายเงินที่จะได้จาก YouTube เหมือนกัน แต่ทางเขาก็บอกว่าการบอกชีวิตเรามากมายมันอันตรายมาก ถ้าจะทำให้ทำเชิงเกษตรกร เกษตรกรรม คุณบุญชัยอยากให้ตั๊กทำแนวให้ประโยชน์มากกว่าตั๊กก็กำลังคิดอยู่นะคะ ว่าจะทำแบบไหนที่ประโยชน์ ตั๊กก็กำลังคิดอยู่นะคะ ว่าจะทำแบบไหนที่เป็นประโยชน์ให้คนอื่นมากกว่าตัวเองมากที่สุด และสนุกไปด้วย เข้าถึงได้ และหาแนวร่วมการ present การค้าขายของคนอื่นด้วย แฮชแท็ก แอบยาก และยังได้เสริมอีกว่า ใครมีไอเดียเรื่องทำ YouTube แนวเกษตร แนวเป็นประโยชน์ และชอบสนุก คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ แฮชแท็ก เน้นแนวเป็นประโยชน์นะคะ ส่วนลงคลิปสนุกแบบลง Facebook ตั๊กก็ทำดูสนุกสนุกคงไม่ได้ทำ YouTube แนวครอบครัว แฮชแท็ก สามีไม่ชอบเป็นที่สาธารณะ ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ แชร์ไอเดียกันอย่างล้นหลาม และยังบอกว่าจะรอติดตามกันเต็ม ไอ จี เลยทีเดียวค่ะ